Lady, lady, call me super lady, lady, lady. Follow ladies, all the ladies, super ladies.
Let go and feel this, we came to take win. Back it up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 .
Everybody say.
สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้นะคะ กลับมาเจอใครไม่ติดแต่ soundtiss กันอีกแล้วนะคะ วันนี้เราจะมาแต่งหน้าเป็นมินนี่ G-IDLE นั่นเองนะคะในเพลงใหม่ล่าสุดก็คือ Super Lady นะคะ เป็นเพลงที่แบบว่าเราชอบมากคือแบบว่าเพื่อนหญิงพลังหญิงมากมันมีความแบบเดินสับแบบสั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 บสุด แล้วก่อนที่เราจะไปแต่งตัวแต่งหน้าทำผมกันนะคะ อยากจะมาแนะนำสิ่งที่แบบว่าเราชอบมากแล้วก็เคยพูดไปแล้วในช่อง Friendship High นะคะ ก็คือนี่เลยจ้า นี่ก็คือตัว Dreame Sapphire IPL Hair Removal นั่นเองนะคะ เคยพูดไปแล้วในช่อง Friendship High ถ้าใครที่ได้ตามนะคะ เราใช้จริงๆ แล้วก็ใช้ทุกคนเลย ก็คือเขาเป็นสินค้ารายใหม่ของ Dreame นะคะ ซึ่ง Dreame เนี่ยเราก็เคย review เป็นแบบเครื่องดูดฝุ่นของเขาไปแล้วอะไรเงี้ย คือ Dreame อ่ะเขาเป็นแบรนด์ที่แบบเก่งในเรื่องของพวกเทคโนโลยีอยู่แล้ว แล้วพอเขามาจับพวกแบบว่าของ beauty อะไรอย่างเงี้ย เรารู้สึกว่าเขาทำออกมาได้ดีมาก ซึ่งตัวนี้นะคะเขามีเทคโนโลยีที่ชื่อว่า Sapphire Ice Cooling นะคะทำให้ตอนที่เราเนี่ยเลเซอร์มันจะไม่เจ็บแล้วมันก็จะไม่แสบไม่คันนะคะ คือเวลาที่เราทำอ่ะมันก็จะมีความเย็นๆอะไรอย่างเงี้ยซึ่งสามารถกำจัดได้ทั้งขนอ่อนขนแข็งหรือว่าขนตรงจุดซ่อนเร้นอะไรก็สามารถทำได้นะคะ ก็คือได้ทั้งตัวในเครื่องเดียวเลยนะคะ แล้วก็ตัวนี้สามารถปรับระดับได้ทั้งหมด แปด ระดับด้วยกัน เขาสามารถปรับอุณหภูมิของเขาเนี่ยได้ตามความเหมาะสมของสภาพผิวของแต่ละคน คือบางทีผิวของเราอ่ะอาจจะไม่ได้เหมาะกับแรงสุดหรือผิวของบางคนอาจจะต้องใช้แรงอะไรอย่างเงี้ยก็มันสามารถปรับได้นะคะ ซึ่งเดี๋ยววันนี้นะคะ เราก็จะมาสอนใช้กันเผื่อที่บางคนจะรู้สึกว่าแบบไม่อยากออกไปข้างนอก หรือว่าไม่พร้อมที่จะไปคลินิก หรือว่าบางคนอาจจะเขินกับการไปเข้าคลินิก ตัวนี้ก็คือตอบโจทย์มากเพราะว่าแบบใช้ได้ที่บ้านง่ายๆเลยนะคะ แต่ว่าเดี๋ยวขอไปแต่งหน้าก่อนแล้วเดี๋ยวจะกลับมาสอนนะคะแต่ว่าเครื่องน่ารักมากดูสิมันแบบเป็นสีชมพูแบบน่ารักมาก อยากโชว์กล่องก่อนว่ากล่องน่ารักมากเธอดูดิมันเป็นแบบสีชมพูชุ่มใจแล้วก็คือแบบอ่ะเดี๋ยวโชว์อุปกรณ์ให้นิดนึงคือเขาจะมีตัวเครื่องมาให้ใช่ปะแล้วก็จะมีที่โกนขนมาให้ด้วยเพราะว่าก่อนที่เราจะต้องเลเซอร์เราต้องโกนขนนะฮะแล้วนี่เราก็มีแบบตัวนี้เป็นตัวอะแดปเตอร์นะคะทุกคนที่สามารถแบบเสียบเข้าเครื่องแล้วก็เสียบปลั๊กตอนทำนะคะและที่สำคัญก็คือเขามีแว่นให้ด้วยทุกคนคือเวลาใส่แว่น
แทม
น่ะ มึงจะใส่เมื่อใช้มุกเฟจิพายในช่อง soundtiss ไม่ได้มันซ้ำละ
เพราะว่าซาลิจะเล่นแทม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  เออเออ
นี่นะคะทุกคนก็คือในเวลาที่เราต้องเลเซอร์อ่ะคือมันจะมีแสงแบบแปรบๆขึ้นมาอะไรเงี้ยซึ่งเราก็ควรที่จะใส่แว่นนะคะทุกคนเขาก็เอาแว่นมาให้ด้วยเลิศมากอ่ะนั่นแหละอุปกรณ์ทั้งหมดก็จะเป็นเท่านี้นะคะ แต่ว่าเดี๋ยวไปแต่งหน้าก่อนมินนี่เริ่มงานผิวนะคะก็ใช้เป็น Skintific นะคะเบอร์ศูนย์สอง Ivory เพราะว่าวันนี้แต่งหน้าเป็นสาวเกาหลีต้องหน้าผ่องเป็นสาวไทยที่อยู่ที่เกาหลี <laughs> งง แต่มินนี่ก็คือหน้าแบบสวยมาก ลงงานผิวก่อน จะบอกว่าเพลงเนี้ยเลือกยากมากเพราะไม่รู้จะแต่งใครเพราะทุกคนคือปังเวอร์ แต่ว่าชาวเกาหลีอะเขาชอบแกงเขาชอบแบบโปสเตอร์อีกชุด เพลงออกอีกชุดอะไรเงี้ย ซึ่งแบบในโปสเตอร์คือหนาวมาก คือใส่หมวก fur สุด ซึ่งฉันก็แบบเตรียมเวอร์แบบเออมาแน่ fur สรุปใน เอ็ม วี ไม่มีเลยสักซีน ดีนะยังไม่ได้ซื้ออะไร ต่อไปเราก็จะทาแป้งกันนะคะ ซึ่งวันนี้ฉันเปลี่ยนแป้งแล้วจ้า แต่ก็ศรีจันทร์เหมือนเดิม <laughs> วันนี้ใช้ศรีจันทร์ Roses All Around Translucent Tone Up นะคะ มันจะเป็น feel Tone Up แบบนี้ทุกคนแบบแป้งขาวๆหน่อย ซึ่งเดี๋ยวเราจะใช้เป็นแบบใช้แปรงในการลงไปเลย เพราะว่าอยากได้งานผิว เราจะมาลงเบาๆกันนะคะ feel คุมมันเฉยๆแต่ถ้าใครคาดหวังว่าวันนี้ soundtiss จะเต้นอะไรเงี้ยก็คือก็ไม่ได้เต้นขนาดนั้นนะคะ เพราะว่าพื้นที่บ้านไม่มีจริงๆ คือในใน เอ็ม วี ก็คือแบบเดินสับ เดินแคทวอล์กกันสับ ซึ่งบ้านเราก็คือสามคูณสามตารางเมตรมึงว่านะตารางเมตรได้เหรอ น้อยจัง backup อะไรอีกก็คือขอยัดโพสเฉยๆนะคะสำหรับวันนี้ใครที่คาดหวังว่าเออ soundtiss จะแบบเดินแบบว่า lady lady เขามี super lady ก็คือไม่มีการเดินเกิดขึ้นโพสเฉยๆนะคะ จุดๆนี้เรียบร้อยหน้าผ่องเป็นยองใยต่อไปนะคะเราจะมาแต่งตากันซึ่งวันนี้นะคะ palette ที่ใช้ก็จะเป็น Peripera เบอร์ศูนย์สามซึ่งคอลเลกชันนี้ก็คือน่ารักมากไม่แน่ใจว่ายังมีขายอยู่ไหม Peripera เป็นแบบเป็นแบรนด์ที่ทำ palette ตาเยอะมาก เยอะแบบทุกไตรมาสออกใหม่เสมอ แล้วสีก็คือไม่ค่อยซ้ำด้วยงงมากทำได้ไง ซึ่งตามินนี่นะคะจะออกแบบว่าโทนน้ำตาลแดงๆนิดนึง ซึ่งเราก็จะลงเป็นสีน้ำตาลอ่อนลงไปก่อน ก็จะลงไปทั่วเปลือกตาแบบนี้นะคะ แล้วก็ลงไปที่ตาล่างนะคะ ต่อไปนะคะใช้สีน้ำตาลเข้มแบบนี้ อันนี้มันจะแบบมีความน้ำตาลอมแดงนิดนึง แล้วเราก็ลงไปเลยนะคะ ให้ทั่วเปลือกตา แต่ว่าก็จะไม่ได้ลงให้มันแบบสูงมากอะไรเงี้ย ลงให้มันชิดๆขอบตานิดนึง เพราะว่าลุคเนี้ยคือมีความสีเข้มแต่เป็นสีเข้มที่อยู่แบบชิดๆขอบตา ก็ลงที่ใต้ตาเหมือนเดิมนะคะ ลุคนี้จะค่อนข้างตาเข้มนิดนึง เพราะฉะนั้นลงไปเลยไม่ต้องกลัว ต่อไปแตะสีที่แบบเข้มที่สุดนะคะ มาทาชิดโคนขนตาแบบนี้ เห็นไหมเราจะไล่ระดับความเข้มของสี แล้วเราก็จะใช้แปรงหัวตัดแบบนี้นะคะ มาลงหัวตาล่าง เพื่อทำให้ตาของเราดูเฉี่ยวขึ้น ต่อไปเราจะมาติดตาสองชั้นกันนะคะทุกคน อ่ะ ตอนนี้นะคะก็คือติดตาสองชั้นเรียบร้อยแล้ว แต่ว่าจริงๆมินนี่จะมีเป็นคนที่แบบมันมีเบ้าตาอีกนิดนึง เพราะฉะนั้นเดี๋ยวเราจะมาสอนวิธีการไล่สีกันนะคะ วิธีการทำยังไงให้ดูมีเบ้าตา ก่อนอื่นขอลงสีสว่างก่อนลงไปตรงโหนกคิ้ว เพื่อสร้างมิติให้กับดวงตานะคะ จากนั้นนะคะใช้แปรงหัวตัดมาสร้างเบ้าตาแบบนี้ อาจจะเป็นแปรงแบบหัวตัดหรือว่าหัวแบนๆอะไรอย่างนี้นะคะ แตะสีน้ำตาลขึ้นมาแล้วก็ทาลงไป แบบนี้ หลังจากนั้นนะคะทุกคนก็ต้องใช้แปรงหัวแบนแบบนี้ อาจจะแตะแบบว่าคอนซีลเลอร์หรืออายแชโดว์อะไรก็ได้สีสว่างนะคะ มาทาลงไปข้างใต้สีที่เราเติมไปเมื่อกี้นะคะ เห็นปะมันก็จะทำให้เราดูเป็นคนมีเบ้าตาขึ้นมาเลยเธอ แต่คือในชีวิตจริงถ้าเราไม่ได้อยากมีเบ้าตาก็ไม่ต้องทำก็ได้ <laughs> คือทุกคนสามารถตัดขั้นตอนนี้ออกไปได้เลย ถ้าไม่ได้อยากแบบเบ้าตาลึกเหมือนมินนี่อะไรเงี้ย จากนั้นเราก็ลงสีสว่างลงไปได้เลย ตาก็จะดูมีมิติแบบนี้เลยจ้ะ หลังจากนั้นนะเราสังเกตได้ว่าลุคนี้มินนี่คือลง shimmer ที่ตาฉ่ำมาก เพราะฉะนั้นเราก็จะใช้ตัวนี้เลย คือเปลือกตามินนี่คือเหลือบเงาขั้นสุด เพราะฉะนั้นเราก็ต้องลง shimmer ไปฉ่ำๆ นี่แบบนี้ อีกนิดเดียวแต่งสายฝอละ เบ้าลึกขนาดนี้ เอาจริงคือหน้ามินนี่เป็นคนที่หน้าแบบ perfect มาก คือแบบเป็นคนที่ตาเฉี่ยว ตากลม แต่ก็เหมือนจะเป็นตา เอ๊ะ ชั้นเดียวไหม แต่แต่จริงมีสองชั้นนะ อุ้ยแถมมีเบ้าตาด้วย คือมีทุกอย่างอยู่ที่ตาของมินนี่ค่ะ แล้วก็ต่อไปนะคะ มันจะมี shimmer อีกสีหนึ่งที่เป็นสีออกทองทองกับแดงๆเอามาผสมกันนะคะ แล้วก็ลงไปที่หัวตาล่างนี้ เพราะว่าแอบสังเกตใน เอ็ม วี มันเงาๆนิดนึงตรงหัวตา ต่อไปนะคะก็มาถึงขั้นตอนการกรีดอายไลเนอร์ซึ่งอายไลเนอร์ของมินนี่มีความแบบเล็กมาก แล้วก็เหมือนจะกรีดเป็นในเชิงแบบสีออกน้ำตาลด้วย แต่ก็มีความเหลือบดำนิดนึงอะไรอย่างเงี้ยเพราะฉะนั้นเดี๋ยวเราจะเริ่มด้วยสีดำก่อน แล้วเดี๋ยวเราค่อยไปตัดความสีน้ำตาลด้วยอายแชโดว์นะคะ มาทาทับลงไป อันนี้ก็คือใช้ของเคสเลย เพราะว่าหัวก็คือเล็กแล้วก็เรียวสุดๆ กรีดลงไปนะ ให้มันแบบบางๆ กรีดเป็นอายไลเนอร์ได้ยิ่งดีเลยแต่ว่ามินนี่เป็นคนตาเฉี่ยวเพราะฉะนั้นหางตาเราจะทำให้มันเชิดขึ้นนิดนึง เพื่อให้รูปตาเราพอจะไปไปวัดไปวากับมินนี่ได้หน่อย ส่วนหางตาก็คือตวัดขึ้นแบบสับ ต่อไปนะคะก็ใช้สีน้ำตาลมาปัดเพิ่มทาทับลงไปนะคะ ด้วยแปรงหัวตัดแบบนี้ เพื่อทำให้มันไม่ได้เป็นดำเกิน ให้มันมีความแบบเอออมน้ำตาลหน่อยๆ แล้วก็ลงอายไลเนอร์ไปที่อินไลเนอร์ตาล่างนิดนึงนะคะ ตรงบริเวณหัวตา ตาก็จะมีความคมขึ้นแบบนี้นะคะ ต่อไปนะคะ แล้วก็ลงสีแบบมุกๆเนี่ยลงไปที่ใต้ตาแบบนี้ ต่อไปก็จะมาถึงขั้นตอนขนตากันแล้วนะคะ เราก็จะมาดัดขนตาก่อน ซึ่งเราก็จะใช้ที่ดัดขนตา แล้วก็นี่ค่ะ ลนไฟซะ จากนั้นก็มาดัดขนตาได้เลย จากนั้นนะคะก็คือแน่นอนว่าขนตาจับช่ออยู่แล้ว แต่ว่าเราจะมาจับช่อเองเนี่ย เราทำไม่ไหว <laughs> เพราะฉะนั้นเราก็จะใช้เป็นขนตานะคะ อันนี้จากร้านมินเร คือมันย่อมาจากฮิมเพอร์ที่แบบเขากลับด้านเราก็ไม่รู้ว่าเราต้องอ่านว่าอย่างไร แต่ว่านั่นแหละก็คือขนตาจับช่อสำเร็จนะคะ ทุกคนใช้เลย ง่ายชีวิตง่ายสุดๆ ทำไมเราต้องจับช่อเองในเมื่อเรามีขนตาสำเร็จ ต่อไปนะคะ ติดขนตาเสร็จแล้วเราก็ต้องมาปัดมาสคาร่ากันนะคะ วันนี้ใช้ Deja Vu Keep Style จ้า เราก็จะทำการปัดทับลงไปที่ตัวขนตานะ เพื่อให้ขนตาเนี่ยมันจับช่อกันแบบสวยงาม สวยมาก ต่อไปนะคะ ปัดขนตาล่างได้เลย แต่ว่าอันนี้เหมือนเขาจะจับช่อขนตาตรงกลางให้มันเป็นแบบเป็นแหลมๆ เพราะฉะนั้นเราจะมาจับช่อตรงกลางกันนะคะ ให้มันแบบเป็นสามเหลี่ยมที่ชัดๆ ด้วยความที่มินนี่คือเป็น feel สัตว์ประหลาด เห็นไหมให้มันแบบสามเหลี่ยมตรงกลางมันชัดๆ มางานตาเสร็จแล้วนะคะ เดี๋ยวที่เหลือจริงๆตรงตาจะมีแบบเพชรด้วย แต่ว่าเดี๋ยวเราขอแต่งส่วนอื่นให้เสร็จก่อนแล้วค่อยไปติดเพชรที่หลังนะคะ โอเค ต่อไปนะคะ เราจะมาเขียนคิ้วกัน ซึ่งวันนี้นะคะคิ้วของมินนี่ก็จะมีความแบบเข้มๆไม่มีอะไรมากนะคะ เพราะฉะนั้นเราก็จะใช้เป็นแบบฝุ่นแบบนี้ ใช้สีแบบว่าติดน้ำตาลอมแดงๆนิดนึง คิ้วมินนี่จะมีความแบบเหมือนตรง แต่ก็ไม่ได้ตรงขนาดนั้น ต่อไปนะคะเราก็จะมา contour กันจ้า วันนี้นะคะใช้ อี ทู ดี เบอร์สามนะคะ เป็น contour ที่ช่างเกาหลีคือใช้เยอะมาก เพราะว่ามันแบบสีมันธรรมชาติมากทุกคนดูดิ มันมีความเทาแล้วก็น้ำตาลอะไรเงี้ย ซึ่งมินนี่ก็คือหน้าเป๊ะเบอร์เชต้องโอ้ยไรหน้าหนักแค่ไหนเนี่ย หน้ามินนี่เล็กมากเลยทุกคน เป็นกำลังใจดิฉันด้วย กรามเนี่ยก็คือต้องชัดมาก ดั้งด้วย ดั้งมินนี่คือไม่มีอะไรมากนะคะ ก็คือเป็นคนดั้งแบบว่าดั้งโด่ง ไม่ <laughs> มีอะไรมากเป็นคนดั้งโด่งค่ะ ไล่ตรงๆได้เลย ไม่มีอะไรมาก ต่อไปจะมาปัดแก้มกันนะคะ จริงๆ คือมองไม่ค่อยเห็นสีแก้มมินนี่เท่าไหร่ เราต้องเข้าใจก่อนว่าเวลาที่เขาทำ เอ็ม วี เนี่ยเขาจะย้อมสีหนักมาก เพราะฉะนั้นเนี่ยเราจะไม่มีทางรู้เลยว่าจริงๆแล้วหรือจริงๆแล้วสีตาเขาอาจจะเป็นสีเขียวก็ได้เข้าใจปะแต่มันถูกย้อมสีฉ่ำมาก ซึ่งเราก็ไม่รู้ว่าสรุปสีอะไรนะอะไรอย่างเงี้ย แต่ว่าก็พยายามแกะให้ดีที่สุดนะคะ ซึ่งแก้มวันนี้จะลงเป็นแบบสีอันนี้ของศรีจันทร์นะคะ เบอร์ศูนย์สาม คือมันจะไม่ได้เห็นชัดมาก เพราะฉะนั้นเราก็จะลงเป็นสีที่มีความแบบว่า นุดนูดนัวนัว ต่อไปนะคะทุกคนขั้นตอนเกือบสุดท้ายก็คือลิปสติก ซึ่งวันนี้ลิปสติกของมินนี่ก็คือสีแดง สีแดงแบบแจ้งเลยนะคะ ซึ่งวันนี้เราจะใช้ลิปสติกทั้งหมด สาม ตัวด้วยกัน นี่ อันนี้ใช้เป็นลิปสติกของ The Face Shop นะคะทุกคน เบอร์ศูนย์สี่นะคะ Chill and Thrill ก็คือมีความปากเบลอหนักมากนะคะ ทาไปก่อนแล้วเดี๋ยวมาเกลี่ย แล้วก็ใช้แปรงเกลี่ยนะคะ ต่อไปนะคะเราก็จะผสม L'Oreal นะคะ อันนี้เบอร์ หนึ่งศูนย์ห้า Lazy Sunday ในวันขี้เกียจในวันอาทิตย์เราต้องทาเบอร์นี้นะคะ สีเข้มมาก สีเหมือนเป๊ะ เอางี้ ชอบมากสะใจเวลาแต่งหน้าตามมินนี่คือแบบรู้สึกเหมือนได้ปลดปล่อยพลังงาน จากนั้นนะคะคือปากเขามีความเงานิดนึง เราก็เลยต้องเติมนี้ไปค่ะ อันนี้คือ Daisy นะคะ เบอร์ สิบสาม Cranberry Jam นี่จ้ะ ปาดขึ้นมา ปากต้องฉ่ำ นี่จ้ะอู้เลิศโอเคมินนี่คือมีไฝนิดนึงตรงนี้เพราะฉะนั้นเราจะแต้มไฝไปนะคะโอ้ตื่นเต้นเวลาแต้มไฝเลยตื่นเต้น โอเคเลิศเดี๋ยวมาติดเพชรกันค่ะเดี๋ยวเราจะมาติด glitter กันนะคะซึ่ง glitter คือเป็นแบบเป็น feel งูค่ะดิฉันรู้แล้วว่าเขาติดเป็นอะไรเขาติดเป็นงูค่ะคือด้วยความที่มันฉวัดเฉวียงมากเนี่ยเราจะทำการร่างไปก่อนนะคะ อันนี้ร่างเราเรียบร้อยนะคะมาติดกันนะ เสร็จแล้วค่ะทุกคนงานเพชรของดิฉันเสร็จแล้วเดี๋ยวเราจะมาทำการทดสอบทดสอบว่ะไม่ต้องทดสอบสอนค่ะสอนใช้เครื่องตัวนี้กันนะคะอันนี้อ่ะย้ำอีกรอบตัวนี้จะเป็น Dreame Sapphire IPL Hair Removal นะคะมาดูกันว่าใช้ยังไงก็เริ่มที่ตัวเครื่องจะเป็นสีชมพูน่ารักแบบนี้นะคะแล้วก็อ่ะกดเปิดก่อนเลยเริ่ม ก็คือตัวนี้นะคะเครื่องเขามาเป็นแบบทัชสกรีนนะคะก็คือสามารถใช้ได้ง่ายขึ้นมากๆทุกคนดูนะว่าอันนี้คือมันก็จะขึ้นเป็นสัญลักษณ์แบบนี้เลยแล้วก็จะดูได้ว่าเอ้ยเราจะใช้ตรงส่วนไหนใช้ตรงจุดซ่อนเร้นใช้ตรงแขนอะไรอย่างนี้นะคะก็คือมันเข้าใจง่ายมากทุกคนเพราะว่าสัญลักษณ์มันแบบดูง่ายมันชัดแจ๋วมาก่อนที่เราจะเลเซอร์นะคะอย่างที่ทุกคนรู้หรือไม่รู้ก็ไม่รู้เราต้องโกนขนตัวเองก่อนนะคะทุกคนหลายๆคนจะเข้าใจว่าแบบเออการเลเซอร์คือไปเลเซอร์ปุ๊บแล้วขนหลุดออกมาเลยไม่ใช่นะคือมันคือการโกนก่อนนะคะ นี่เราก็จะมา โกนขนกันนะคะอันนี้คือเราจะทำให้ดูเป็นตัวอย่างเฉยๆนะอาจจะแบบไม่ได้ทำทั้งแขนนะคะ คนคือเราเป็นคนที่มีขนตรงนิ้วเยอะมาก ขั้นตอนต่อไปนะคะเราก็จะเป็นสายสืบกันไงนะอ่ะโอเคเปิดจ้าแล้วเวลาเลเซอร์นะคะก็คือไม่ต้องคอยกดทีละช็อตให้เมื่อยเลยก็คือเขามีระบบโหมดสไลด์อัตโนมัติด้วยนะคะก็คือแค่เลื่อนมือเขาก็จะเลเซอร์ให้เลยแถมใช้เวลาไม่เยอะนะคะเหมาะกับคนที่แบบไม่มีเวลาไปเลเซอร์ที่คลินิกสุดๆแล้วคือเวลาเจาะไปมันจะไม่รู้สึกร้อนหรือรู้สึกอะไรเลยเพราะว่าตรงเนี้ยมันเย็นมากอันนี้นะคะทุกคน before after หลังจากที่เราเลเซอร์ไปนะคะก็คือไม่รู้สึกแสบไม่รู้สึกระคายเคืองเลยคือจะบอกว่าถ้าทุกคนทำอย่างสม่ำเสมอนะคะติดต่อกันไปเรื่อยๆเนี่ยในสามสัปดาห์ทุกคนจะรู้สึกได้เลยว่าขนนะมันบางลงเพราะว่าอย่างเราเองก็เป็นคนที่เลเซอร์ที่บ้านประจำนะคะคือเป็นคนที่แบบขี้เกียจไปที่ร้านอะไรเงี้ยก็จะเลเซอร์ที่บ้านขนมันก็จะมีความบางลงคือก่อนหน้านี้ขนเราก็ค่อนข้างเยอะนะคะอันนี้ก็ต้องบอกว่าเรื่องขนมันเป็นเรื่องของรสนิยมเนาะบางคนก็อาจจะแบบไม่ safe กับการมีขนหรือบางคนอาจจะชอบอันนี้ก็แล้วแต่คนเลยนะคะแต่ว่าส่วนตัวเราอะเราชอบที่ตัวเองอะไม่มีขนเพราะฉะนั้นเราก็เลยชอบทำเลเซอร์เป็นประจำนะคะสุดท้ายนะคะก็ขอฝากไว้ด้วยกับตัว Dreame Sapphire IPL Hair Removal ใครที่ชอบนะคะก็อย่าลืมไปตามกันเพราะว่า Dreame เขาแบบมีคุณภาพจริงๆแล้วก็ป้ายยาเลยว่า Dreame มีหลายตัวมากไม่ได้มีแค่เป็นตัวเลเซอร์นะคือมีแบบไดร์เป่าผม มีแบบที่ดูดฝุ่นอะไรเงี้ยซึ่งเป็นที่ดูดฝุ่นที่สามารถที่จะแบบว่าถูพื้นเลยในตัวอะไรเงี้ยแกซึ่งมันเลิศมากไปดู review ได้ในช่อง Friendship High สำหรับวันนี้นะคะ ก็ขอไปทำผมแป๊บ กลับมาแล้วค่ะ ตกใจตกใจเลยเปลี่ยน mood มากอยู่ดีฉากหลังชมพูกลายเป็นทุกอย่างสีดำหมด แล้วก็มีผมผีตรงนี้นะคะ ใน เอ็ม วี อ่ะคือมินนี่เขาเป็น feel แบบเมดูซ่าเขาก็เลยมีผมเปียเป็นเยอะมากสองเปียพอแล้ว แค่นี้ก็หนักหัวแล้ว <laughs> แค่สองเปียก็หนักแล้วแก ก็เลยเอาสองเปียนี้นะคะ มาแขวนแขวนนี่เห็นไหมมันก็ใจอยู่นะ เอาว่าถ้าใครที่ชอบคลิปนี้นะคะเราก็สงสารช่างผมนะคะ ที่แบบถักเปียมาประมาณ สอง ชั่วโมง ช่วยรบกวนกรุณากดไลค์กดแชร์ให้เราด้วยนะคะแล้วก็มีปุ่ม Super Thanks นะคะ ถ้าใครแบบรู้สึกว่าอยากกด Super Thanks ให้ช่างผมเขียนไว้เดี๋ยวโอนให้ช่างผม โดยเฉพาะเลย
ซุปเปอร์แทงให้ช่างผม
นะคะ โอเคทุกคนก็สำหรับคลิปนี้นะคะ ขอลาไปก่อนใครที่ชอบอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ด้วยนะจ๊ะแล้วก็ถ้าใครที่อยากให้เราแต่งเป็นใครอีก คอมเมนต์มาบอกได้นะคะ บ๊ายบาย
อ่า
Super Ladies.